ก็ ตอนนี้อยู่ในเกม Resident Evil 4 Remake ก็ปรับแสงอะไรก่อน อันนี้คือเพิ่งซื้อมาเลย ดองไว้ลองแต่เมื่อวาน ตอนนี้ก็ ไม่ได้เล่นตรงเวลาครับมาเล่นที5 โมงเลย <laughs> ปรับหน้าจอปรับอะไรเรียบร้อยก่อน ไอเราก็ไม่เคยเล่นภาคก่อนมานะ อะไรวะ อันนี้ด้วยกัน ส่วนตัวไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นภาคก่อนนะครับเคยเล่น ภาค4เนี่ยภาค4แต่เป็นเวอร์ชันแรกครับ ไม่เคยเล่นอ่ะภาคอื่นไม่เคยเล่นเลย มีแค่ภาค4ภาคเดียวที่เคยเล่นมาแต่เป็นคนที่ติดตามมานะ เป็นอะไรวะเนี่ยกดเต็มไปหมดเลย โอเคผมซื้อตัว deluxe มันมาเลยโอ้ยมี โมเดลให้เปลี่ยนด้วยเหรอ แจ่มสิ อันนี้คือเพิ่งเข้าเกมสดๆร้อนๆเลย หลังจากไม่ได้ถ่ายในลงมาเลยช่วงนี้ติดงาน <laughs> ขอพักไว้ก่อนเลยเกมใหม่มาเอาเกมใหม่ก่อน <laughs> Concept Art Shop นี่ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเพิ่งเริ่มเลยเพิ่งเข้าเกมเลย ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยว เริ่มเลยเลยกัน New Game ไปเลย เดี๋ยวเช็คตั้งค่าแป๊บหนึ่ง ทำไมมันเป็นตั้งค่าของจอย นี่ คืออะไรแกน X แกน Y อ๋อหมุนของ เกม gameplay speed cam มันคือความเร็วของเมาส์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจปล่อยไว้ก่อน เพิ่มนิดหนึ่ง ไม่น่าจะมีอะไรปรับเพิ่มแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อหน้าแดงหน้าแดงเขิน ผมก็มาเล่นเนี่ยภาคนี้ก็เป็นภาคแรกที่ซื้อมาเล่นเลยภาค4สมัยก่อน Play 2 นะ เล่นภาคเดียวเลยภาคอื่นไม่เคยเล่นติดตามไปก่อนติดตามจากซีรีส์มัน อันนี้เราก็ปรับสีไปก่อน สีเขียวดีกว่าคลาสสิก เลเซอร์ สีเขียว แดง เขียวแล้ว มันคืออะไรเนี่ย มืดไม่เอาไม่สว่าง ตอนนี้แล้วก็ปรับไปประมาณนึงเดี๋ยวลองเข้าไป test เกมเลยส่วนตัวผมได้ลอง demo ไปแล้วก็ อาจจะรู้เนื้อหาเริ่มต้นนะช่วงแรกๆแต่หลังจากหมดช่วง demo ไปแล้วก็ไม่รู้เลยนะแต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่า ในช่วงแรกมันได้เปลี่ยนอะไรไปหรือเปล่า โอเคฉากนี้มันเพิ่มมาป่ะเนี่ย คือตอนแรกมันไม่มีนะ แต่ช่วงเล่นช่วงแรกช่วงหมู่บ้านนี่ผมรู้หมดละกด demo มาหลายรอบมาก แบบ ภาพมัน very good มากเลย ก็เลยแบบ จะสิ้นเดือนยังไงก็จะจดละเอ้ยจัดแม่งเลย มีโปรลดราคา CD key CD key เขาลดราคาก่อน พีก่อนเกมออก เว็บนะครับ ผมก็จัดมาเลย ดีละมาแล้ว
September 30th, 1998. It's a day I'll never forget.
นี่ มีการเล่าเรื่องย้อนหลังของลีออนด้วยนะ
The cop inside me died that day.
ก่อนหน้านี้ไม่มี
And that night, Raccoon City was wiped out,
ผม
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
ไม่เคยเล่นภาคอื่นมานะแต่ก่อนที่เกมจะออกผมได้ซื้อ ภาค 3รีเมค
Somehow I made it out,
มาลองเล่นดูอยู่นะ
but too many others
แล้วก็
weren't so lucky.
วันนี้ไอ้นี่มาผมก็ภาค3พอเลยจบเลย ภาค 3ไปลง
I was asked later to join a top-secret government program.
mod ภาคไทยของทีม ภาคทะลุดานมาก่อนด้วย ก็ไปลองดู ลองแบบ
Not that I had a choice.
ฟัง เสียงภาคเขาดู แต่ว่าภาคนี้มาแล้วก็เล่นภาคนี้เลย
The training, punishing missions,
ไม่รู้อะไรแล้วจัดเลย
nearly killed me. But at least I kept my mind off everything.
พอตัวละครผม ก็ไม่ได้รู้ชื่อหมดทุกตัวนะ
If I could just forget what happened that night.
แต่รู้ตัวพวกตัวหลักๆที่ติดตามมา
The pain,
ไอตัวแบบแปลกๆ อะไรไอตัวแกะไอทหารนะจำชื่อไม่ได้หรอกจำ
even for a second.
ชื่อได้หมดทุกตัว
This time, it can be different.
ผมนี่สมัย เด็กนี่ติ่งเลียนกับเอด้าเขาเลย
It has to.
เอ๊มาแล้ว พี่ลีออน ไหนดูสิมันจะต่างจาก demo ไหม
So tell me, Yankee, why did you come to this horrible place? As close to nowhere that I've ever seen.
ผมอาจจะไม่ได้มันจะไม่ได้แปลให้ฟังนะ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษได้ขนาด
Let's just say,
นั้น
looking for someone.
That someone must be very important, huh?
ภาค นรกแทนได้ไหม
The chief gave the orders himself.
ไป
Help him, he said.
I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows. Or maybe you did.
เรือบอกอีหยังวะ
You have a strange sense of humor.
คนเล่นเป็นคนไทยฟังไม่รู้ เรื่อง
I'm gonna let you in on a little secret. Just between us. A lot of people have gone missing around here. And it's been that way for a while now.
Well then, should be just another day in the office, right?
I mean, last week there was a search for some missing hikers.
เสร็จเนื้อหาเดี๋ยว ฟัง
I'm sure you'll do your best to help me.
เน้นอ่าน นะตอนนี้อ่านแปลไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ในความนั้นมันก็ถูๆไถๆไปได้อยู่ ถูๆไถในที่นี่คือผมเข้าใจความหมายของมันอะ อังกฤษติด -10นะตอนนี้
I think this is it.
ฉันคิดว่าที่นี่ นี่แหละ งั้นเหรอ
Nature calls, huh? I'll be right back.
อะไรอะ
Yeah. Qué frío.
¿Te has bebido el bar entero?
มอง หน้าไหม
You smoke?
สูบบุหรี่ไหม ไม่อะ ไม่เอาโยนทิ้งแม่ง เริ่มมองแล้ว นี่แปลกๆเรามีเซนส์รุนแรงนะ โอ้
Vaya sitio más tétrico.
ปวดเยี่ยวจังเลยวะ ที่สัมภาระนรกไปไม่ได้แปลนะพูดไปเรื่อย
¡Eh!
เฮ้ย
¿Hay alguien ahí?
เหี้ยใครมองวะไอ้สัส เฮ้ยไม่ได้มองเหรอไอ้ลุงมันถอยวะ ไอ้ลุงหานี่ไม่รอดตามต้นฉบับเลยนี่ไงเดินเข้าไปคนเดียวไง ติดโซโล่อะเราอะ solo queue นี่ไง first blood แล้วคนแรก first blood ดูดบุหรี่ไปกี่โมงแล้วเนี่ยไอ้นี่ยังไม่กลับรถมาเลย
He sure is taking his time.
อะไร ไปไหน
Did he fall in?
ตกเหวไปแล้ววะ
Maybe you better go and take a look.
อะไรออกแม่งไล่เรียวลงไปดูให้เนี่ย ก็ได้ก็ได้ก็ได้ซื้ออยู่นั่นแหละเรียว บอก
Watch the car.
โอเค
Wouldn't want to get a parking ticket.
โอเคมันจะบอกว่าจะเฝ้ารถเอง
So much for helping me.
โอเคช่วยกูได้เยอะ ไป เดี๋ยวบอกกูไปดูก็ได้หาไม่ง้อ มา นี่มันแหละนี่แหละใน demo เดี๋ยวถึงจะเป็นตัวเกมเต็มเราก็จะสำรวจดูเผื่อมีของเพิ่มเติมมาให้ เราจะลองเช็คดูว่า ความหล่อเหลานี่มันขอตั้งค่าแป๊บนึงนะ รู้สึกภาพแปลกๆอะไรวะ โอเคเดี๋ยวลองตั้งค่า setting เล่นๆดูก่อนมีตั้งค่า setting อะไรให้เล่นบ้าง กราฟิกอยากเพิ่มกราฟิกมาหน่อยอะ ผมว่า 4K เหรอ เพิ่มสักหน่อยได้ไหมนี่ ความคมชัดเนี่ยเหรอ texture pack โอเคหลังจากที่เราตั้งค่ากันเสร็จแล้วไปลุยต่อดีกว่า สำรวจสักหน่อยบ้านนี้ไม่เปิด ไปต่อ เช็คทางขวาสักหน่อยเผื่อมีอะไรเพิ่มเข้ามา ผมไม่ไปปรับไมค์มาด้วยมีเสียงน้องๆเข้าหน่อย น้องแมวน้องแมว ร้องลั่นเลย เสียงอาจจะมีหลุดเข้าไมค์หน่อย น้องแมวน้องแมว
How far could he have gone?
เสียงตะกูตะกาหน่อย <laughs> อันนี้มันขนาดใหม่ๆเนี่ยถอยไมค์ใหม่มา <laughs> ผมอาจจะปรับไม่ดีเองก็ได้ สำรวจกัน น่ากินดีๆเนื้อ ไปเราไปตามทางของเราดีกว่า
Yeah.
ตามทางฉบับ demo เที่ยวเล่นมากัน ถ้าใครกด demo มาก็จะรู้ว่าช่วงต้นเกมมันน่าจะ ผมว่าคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมแหละ หนี spoil ตอนนี้ เช็คหลังบ้านหน่อยสิ มีอะไรบ้าง วิ่งกวาดไปเลย ไม่มีอะไรเลยเว้ย แนวทางเดิม ชัวร์ หนี spoil ไม่ใช่ว่าหนี spoil หรอก เราก็ไปดูต้นเกมนิดหน่อยแหละ ไปดูแค่ช่องเดียว แล้วบิดมา พอรู้ว่าช่วงหลัง มันจะเป็นเนื้อหาหมดของเกมที่มันเปิดมา ละ
Anyone home?
ใครอยู่ไหม ไม่มีหรอก นี่ลุงรอโบกหัวอยู่ ไอ้ไม้นี่ก็ ตั้งแต่เล่น demo ไม่ได้เช็คเลยนะ มันมีอะไรอะ อะไรวะ ช่างแม่ง อ่านไม่ออก ไป ลุยต่อดีกว่า นี่ เราต้องไปข้างหน้านี่ ประตูนี้มันจะเปิดไม่ได้อยู่ดิ เปิดไม่ได้ ไป ห้องเดิม แล้วก็จะมีลุงเขาจะยืนอยู่ข้างหลังประตู แล้วจ้องจะเซตหยอดแล้วนะ ด้านขวา แต่เขาไม่เซตหยอดแล้วนะ เพราะขวานเขาไม่มี หรือมีวะ เอ๋ฮะแน่ชอบเล่นเครื่องเหรอ เอ้ยนะไม่มีขวาน ท่องคาถาแล้ว
Sorry to barge in like this.
เดินถามไป แม่งไปฝั่งกูเลยเมินกูเลยแก่ ลุงบอกกูทำซุปต่อแล้ว
Busco a un policía. Vino aquí?
อะไรอะ คุณเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาในนี้ไหม ลุงบอกกูหิว กูไม่เห็น แต่เรอนกูเห็นนะดิ นี่ไงเจ้าหน้าที่แม่งกลายเป็นซุปไปแล้ว ซุปต้ม เอ๊ย ยัง เจ้าหน้าที่มันจะตกข้างล่าง เอ้ย บล็อกทันเว้ย เฮ้ย รู้จักคุณคาแมร์เปล่านี่คุณคาแมร์ฮะ คุณคาแมร์เตะดอกเดียวหลับเลย ลุงไม่รู้จักคุณคาแมร์ฮะ เดี๋ยวไม่ใช่คุณคาแมร์ นี่ไงลองละ ยังไม่เป็นซุป ยังไม่เป็นซุปตอนเนี้ย ไป
This is not good.
เป้าเขียว ถือว่าดีขึ้นเยอะ แต่เมาส์ช้ามากเลยนะ ผมจะตั้งค่าเมาส์อ่ะ เดี๋ยวจะรู้ตั้งค่าเมาส์ตรงไหน เพราะเมาส์มันช้ามากเลยอ่ะ มันมีตั้งค่าเมาส์ป่าวะ ไขกุญแจกัน เนี่ย ต้องดู setting อ่ะ มีความเร็วเมาส์ไหม มีป่าวะ ตะกี้นั่งตั้งค่าภาพอยู่สักพักหนึ่งเลย มันอยู่ไหนวะ ภาษา มีภาษาไทยไหม ไม่มี มันเป็น control อะ อะไรอะ มีแอร์ซิดเดียวนะ มันของจอยอะ คืออะไรอะ ของคีย์บอร์ดเหรอ ไม่เห็นมีความเร็วเลย นี่ไหนวะ ไม่มีเหรอ หรือว่ากูหาไม่เจอ อะไรเนี่ย ของเพย์ของจอย คอนโซล วิ่งกดค้างเหรอ วิ่งเอาเหมือนเดิมดีกว่า เฮ้ยอาร์ซิมีด้วยเหรอวะ เฮ้ย เปิดได้ด้วยวะ ของคอมเหรอ บ้าบอ เปิดได้เฉย เอ๊ะ เปิดหรือใช้ไม่ได้วะ เอ๊ะ ใช้ได้จริงดิ บ้าบอ แอร์ซิดคอม ปกติมันไม่มีนะ หรือมันเอาเข้ามาแทนเมาส์ช้าวะ มันทำให้แบบเมาส์ดูช้ามากเลย เล่นช้ามากเลยนะ ไป เดี๋ยวไปลองวัดในหมู่บ้านดู อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย Ashley Original ไป เช็คก่อนดีกว่า ไปหามาริโอก่อน มาริโอตามหาเจ้าหญิง ตอนนี้ไปคุยกับรากมะม่วงละ เฮ้ย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมหรอก น่าจะสเต็ปเดิมดูภาพแล้ว เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ ไม่มีใครเว้ย แต่ที่แน่ๆเจอมาริโอแน่มึง มาริโอลงไปคุยกับเห็ดแล้วตอนนี้ โอเค
Hey.
มาริโอกูกินเห็ดมา โอเค เรียบร้อย แตกหนึ่ง first blood อะไร ไอ้นันโดน แล้วนะ
I read you.
ได้ยินกูไหม
What's your situation?
อยู่ไหนเนี่ย โอเค เรียบร้อย แตก นี่แตกสอง
The hell's going on?
โอเค มา แล้วเราก็จะเจอกับ ลุงที่โดนคุณคแมร์เข้าไป ตอนนี้ลุงแม่ง กลายพันธุ์
What was that?
อะไรวะนะ ไม่มีให้ปรับเลขเหรอ เหมือนภาค3 รีเมค โอเค มาเลย ตรงบันไดหนึ่งตัว จัดไป กูรู้สเต็ปมึง แล้วไม่แดกหรอก
No fucking way.
ไม่ยอมโดนจับแน่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไกลเกินไปแล้ว เฮ้ย ฟันแม่ง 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 เอาดิ เอาดิ เอาแม่ง
This just keeps getting worse.
นี่ จีแม่ง ตายแล้ววะ คงตายแล้วล่ะ ไปดีกว่า สเต็ปเหมือนเดิมทุกอย่างตอนนี้ มาแล้ว เจ๊ โอเคตรงนี้มันจะมองเฮ้ยแอลซิช่วยด้วยว่ะตะกี้ดูดเลย ตีลากหัวให้เลย ลากว่ะเฮ้ยลากจริงนี่ผมเนี่ยผมแทบไม่ได้ขยับเมาส์นะขยับนิดเดียวมันดูดหัวเลยเฮ้ยตรงนี้มีของเอากัน เฮ้ยเปิดเร็วเลยวะ เฮ้ยสมุนไพรเขียวไอ้เหี้ยติดตู้สัตว์เอ้ยไปละ เฮ้ยมันดูดหัวจริงเว้ยแอลซิคอมว่ะ หรือมันตัดระบบความไวออกวะ เฮ้ยมันคงไม่ตัดหรอกผมหาไม่เจอเองวะ ประตูกัน ไป เดี๋ยวเจอ หลักฐานไว้ มาหาตัว แอสลีย์ ลีออน รอบนี้ลีออนไม่เฮลเลยวะ โอเคติดต่อกัน
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
นี่ภาคนี้เห็นหน้าด้วยแต่ ก่อนเป็นรูป
President's daughter, Baby Eagle.
แล้วไม่รู้เคลื่อนไหว
It's likely she's in this village.
ถ้าจำไม่ผิดนะ มันไม่ได้เป็น
Our intel was correct then.
passive อย่างนี้หรอก
Well done.
Need a location on a nearby lake.
เขาเจอหลักฐานอยู่ที่หมู่บ้านนะสรุปหลักฐานเนี้
She may have been taken there.
ยมันถูกเว้ย
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are...
โอเคพ่อมาแล้ว โอเค สตีฟมาขุดไม้ไหมเอาประตู กลับคืนไหม
Gotta go. Talk later.
เอาไปดิเอาดิ ว่าไงวัยรุ่นวัยรุ่นมาทำอะไรอ่ะวัยรุ่นมาหาฐานเหรอ
I'll let myself out.
หลบโดนหน้าต่างคลาสสิกไอ้เหี้ยกระดูกไม่หักชิบหาย ย้อนเสริมเหล็กมา กระดูกสันหลังบวก7มองหน้าแล้วก็ไป เดี๋ยวบอกอีหยังวะ กูทำเพื่ออะไร ไปหล่อๆไปทีตะกี้ ดูด้านหลังสิมีของมาใหม่ไหม นะ ไม่มีอะไรเลยเว้ย โอเคแพทเทิร์นเดิมทุกอย่างตอนนี้ อีกาไป เป้าหุบเป้าหุบช้าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย drop เลยวะ ได้ดินปืนอ่ะ gunpowder ไปเหลากล้อง เตะแม่งเลยกด F เตะได้แทนเหลา ใส่เรียบร้อยไป อะไรวะ นึกว่าของตะกี้ มารอบนี้น่าจะ save ไปแล้วล่ะเกมเต็มไม่กักแล้ว โอเคไม่กักแล้ว อะไรวะเนี่ย เรื่องไหนวะ ต้อง save new game แหละ save เกมแหละ โอเค ลุยต่อ แล้วข้างหน้าเราก็จะมีอีก2ตัว สอยกัน เอาของ ได้เงิน100โอเคเราไปไล่เคลียร์ของกันตอนนี้ pattern น่าจะเหมือนเดิมหรือจะมีตัวอะไรเพิ่มมาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ย่อไปก่อนเผื่อมีตัวอะไรเพิ่มเข้ามากด E นั่งลงเหมือนเดิมทุกอย่างไปเราไปเอาของกันซ้ายมือมีของ1ชิ้น ทุบไป ได้เงินอีกแล้ว150มาย่องโอเคไม่ทันย่องอ่ะ มาดิโอ้โหดูจัดเฮ้ย parry ได้ parry ดิเอ้ยเนี่ย ยิงนั้นนึงเตะเข้าที่เข้าหัว ไม่ตาย บล็อก บล็อกได้เว้ยยิง ไปยันหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะงอกหัวมา ต้องซ้ำต้องซ้ำ จริงๆด้วยไป pattern เดิมเลยสินะไป ได้ส่วนฟรี ข้างหน้าเราก็จะมีกับดักถ้าจำไม่ผิดใช่ปะวะ ใช่กับดัก อยู่ปะวะอยู่ไหนวะ อ่ะอยู่นี่นี่เห็นละ เหมือนเล่นจอยเลย <laughs> แต่ไม่เล่น เฮ้ยเลยบ้านเฮ้ยกูเลยบ้านเอ้ยไอ้ที่นี่วิ่งคนเร็วอุ้ยสัตว์บล็อกทัน เอาดิตึกชี้ นั้นเดียวรู้เรื่อง อุ้ยตะกี้กดบล็อกทันเฉยเลยกด spacebar ค้างเลยตะกี้กดรัวๆแล้วกดย้ำๆเลยเหมือนเล่นภาค3รีเมคมา แต่ภาค3รีเมคโอ้โห หลบโคตรยาก กดไม่เข้าจังหวะโดนกัดอย่างเดียว มาภาคนี้เลยข้ามมาเลยบล็อกง่ายไปเยอะ บล็อกแล้วสวน ผสมยาแค่นี้ไปละ มา pattern เดิมเข้าหมู่บ้านกัน ได้เวลาแล้ว ประตูปิดป่าวะฮะประตูอัตโนมัติว่ะโคตรเฟี้ยวเลย ประตูไม้ ไปส่องกันไปส่องกัน เนี่ยดุนะเนี่ย ไปส่อง ไอ้นี่จะกลายเป็นไก่ย่างละ โดนย่างสด เดี๋ยวไม่ต้องโฮชินหรอกไปเดี๋ยวลิกรจัดการแห่ ไปเรารู้ pattern หมดแล้วหลังจากการกด demo มา10 กว่ารอบขวามือจะมีป้าเดินมาแล้วป้าจะพูดว่าอัตเรตรัส นี่มาแล้วเตรเกสตัดหาอะไรก็ไม่รู้ เราจะดึงป้าไปแดกกันเลยอย่างแรก เฮ้ยเห็นแล้วเว้ย เฮ้ยใจเย็นป้าใจเย็นใจเย็น มา ป้ารีบมันต้องรีบเดินมานี่มานี่มาคุยกันหน่อย มาเป็นกล้องวงจรหน่อยเมื่อวานใครไปไหนมา ลูกผมหนีออกจากบ้านหรอเฮ้ยเก็บของมา มาวิ่งสายเดินตอนนี้ไม่ต้องย่อง จับปากคอเลยเมื่อวานมีใครหนีจากบ้านป้าโอเคกล้องวงจรหลับไปแล้ว เคลียร์ของกัน ไก่แม่งเสียงดัง เฮ้ยตรงนี้มันมีเพิ่มเข้ามาปะหรือผมไม่ได้สังเกตใน demo บ้านนี้เข้าได้แล้วหรอ เหมือนผมไม่เคยเข้าบ้านนี้เลยนะใน demo อ่ะ เออบ้านนี้ผมไม่เคยเข้าเลยนะ เออทำไมเล่น demo ผมไม่เคยเข้าอ่ะ หรือผมไม่ได้สังเกตวะอะไรอะคิดซ่อนเหรอ อะไรอะ กุญแจ หน้าต่างโดดได้ไหมเฮ้ยโดดได้ว่ะเอาชิบหายละ โอเคไม่แตกวะ โอเคไม่แตกให้มันรู้ไปเดี๋ยววะเฮียแม่งรู้เฉย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่ะ ไปไปโอ้โหแม่งแห่ทั้งหมู่บ้าน อย่างแรกเราวิ่งไปเก็บของกันเลย pattern เดินเราเคลียร์มาหมดแล้วของ เก็บของก่อนกูงกเว้ย ไปวิ่งเก็บ ตาย ช่วงต้นเกมจะรู้ pattern หมดแล้วนะ demo ทำให้รู้ล่วงหน้า ขอเก็บของก่อนลุง มา จะเล่นนะบางทีอาจจะหยุดพูดไว้นิดนึงเนื่องจากลน ไปแม่ง เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันจับ หัว ยิงเงี้ย วิ่งเข้าไปเตะ ปาดหน้าแกง โอ้โหหายหมดเลยเว้ยอุ้ยไอ้เหี้ยลุงมึงต่อยลุงมึงกุนขแมร์สวน ลุงมึงเลยวิชากุนขแมร์มาด้วยว่ะไม่ใช่มวยไทยเหรอ เออเอาดิ ไอ้แม่งเอาดิเก็บ F รัวๆจังหวะนี้ เฮ้ยปลาไม่แข็งอ่ะ ยิงไปดิ บล็อก บล็อกได้ เอาดี นั่นนึงไปเฮ้ยยังถีบไม่ได้ไปโอ้โหมันมาทั้งหมู่บ้านเลย ไปเตะฝาลัดเอาโหฝาลัดที่ชิบหายแล้วพ่อ โอเค เชนซอมาแล้วอ่ะ มา ตั้งแต่เจอพี่เลื่อยละเจอก่อนนะ ถ้าเราอยู่นานไม่ยอมเข้าบ้านมันก็จะมาก่อน ต่ออุ๊ยไอ้เหี้ย ไอ้ห่าแม่งกระต่ายใน Dead by Daylight มันเนี่ยปลาขวาน เคลียร์ของเคลียร์ของก่อน เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่าสับกู เอ้ยไม่ได้แดกหรอกอุ้ยเหี้ยวัวชน วัวขอบคุณที่วัวช่วยไอ้เหี้ย เสียบล็อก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  โอ้ยตะกี้วัวช่วยเฉย ยิงไปดิเออตันมาวะเลสตาหาเลยจะจับกูไม่อยู่แล้ววิ่ง เหี้ยเหี้ยมันไม่เหมือนเดิมนี่หว่าเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนดีกว่า มาเป็นดงเลย เข้าบ้านเข้าบ้านกันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ หายละ ไปเดี๋ยวปิดบ้านคลาสสิก ตื่นเต้นว่ะแม่ง stealth แตกก่อนชิบหายแล้ว โอเค pattern เดิม อ้าวที่เดิมสตาร์ทเลยเหรอสตาร์ทนานไหมเหรอ
Oh, you gotta be kidding me.
มึงล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยโอเคจัดไปเรื่องบอก ไม่เล่นล้อเล่นหรอกไม่เอาจริง ไปดันตู้ก่อนเลยอย่าง แรก
It's my lucky day.
เป็นวันที่ดีของกูมากเลยวันนี้ ไปเคลียร์ของกันด้วยความไวเหนือแสง เคลียร์กัน เก็บทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดตอนนี้ไปแม่งวิ่ง โอ้แม่งเลื่อยมาละ ลูกซองลูกซองลูกซองเขาเก็บถีบบันไดกัน ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น กดลูกซองไป เหมือนเลื่อยจะเข้ามาแล้วปะ ขอลูกซองกันนะเดี๋ยวมันขึ้นมา
Oh, nice.
เอากระสุนก่อน อ้าวไม่ใช่กระสุนเหรอระเบิดเหรอ โอ้พ่อมึงมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาโอ้ยเหี้ยไกลเกินไกลเกินหน้าต่างอยู่ไหนหน้าต่างโอเคหน้าต่างนี้ได้อยู่ ได้ปารูทำไมวะ จะกดกระโดด ไม่ได้เล่น Call of Duty เลย วิ่งวิ่งวิ่งเอาดิ มา ยิงแม่ง มึงถีบไม่ถีบไม่ทันเดี๋ยวเลยมา เฮ้ยอย่าจับใจเย็น ถีบแม่ง เรื่อยมา สั้น เฮ้ยตอนนั้นแม่งกลายพันธุ์ว่ะ ไม่ต้องออกมาลุงอ๋อเหี้ยแม่งออกมาอีก ลูกซองใช้ไงวะ เฮ้ยไม่แบบเลขเหรอ อ๋อลืมไปมันไม่ใช่ภาค3มันกดได้เลยภาค3รีเมคมันต้องไปปรับปุ่มไอ้นี่เอาปุ่มตั้งค่าเลขผีก่อน เฮ้ยเรื่อยกูจะถีบเรื่อยมึงอย่าเพิ่งเข้ามาใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยมันบล็อกว่ะเฮ้ยแต่ผมไม่โผล่อ่ะจิบหายแล้ว จิบหายแล้วเฮ้ยมึงอย่าดันเข้ามาเฮ้ยลงดิลงดิลงดิเอาเหี้ยอะไรโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยจะขึ้นรถละเหี้ยไปละไม่อยู่ละ ไปละลีออนวิ่งไงวิ่ง มาดิมาดิมาดิ เป็นชาวล็อกเหรอโยกอ่ะเฮ้ย อุ้ยยับแน่ไปกวาดลาน กวาดลานเฮ้ยหืมระฆังช่วยขอหน่อยกูหมั่นไส้กูหมั่นไส้กูหมั่นไส้ ฮะ เดี๋ยวมันติดเลยว่ะ
La campana.
รับกำบ้านนะ what the fuck
Hay que
เดี๋ยวโคตรดีเลยอ่ะ
Él nos invoca.
ระฆังช่วยชีวิตโอ้ตะกี้โคตรลงเลยมันลงหลังคาไม่ได้ผมก็กด spacebar รัวๆมันก็ควักมีดขึ้นมารัวๆ โอเค pattern เดิม
Tenemos que servir.
อีหยังวะ
Al Lord Saddler Todopoderoso.
ประธานหมู่บ้านเรียกเหรอเนี่ยให้ประชุมปะเนี่ยเต้นอาราบิกก็ ใช่แล้ว โอเคเข้าใจเข้าไปเต้นอาราบิกใช่ไหม เฮียกูพลาดอะไรกูไว้สัตว์พลาดนรกพลาดเป็นเฮียอะไรไปเลย <laughs> พูดไปเรื่อยอะตอนนี้ ไป จ้องจามันหวาน ล็อกกอนด้วยเฮียไม่ให้เข้าด้วย ไป เข้า intro สินะ โอ้โห ตึงๆมาลีออน
Where's everyone going?
บิงโก้เหรอ
Bingo?
เข้าสู่ trailer Resident Evil 4